เรื่องของ The iCon เนี่ยยังไม่จบนะ หลายคนถามหาว่าเอ๊ะเห็นบรรดาทนายแล้วก็ภาคประชาสังคมดังๆที่รับเรื่องร้องเรียนไปกันเยอะๆเนี่ยไม่เห็นมีคุณอัดคือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยก็เห็นว่าก่อนหน้านี้เข้ามาช่วยเหลือเรื่องนี้เหมือนกันไม่ได้ไปที่บกปคบกับเขาด้วยแต่ว่าวันนี้ไปยื่นหนังสือที่สคบฮะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคบอกให้ทางสคบเนี่ยเพิกถอนใบอนุญาตที่เคยอนุญาตให้กับ
ค่ะ
The iCon Group เรื่องของการตลาดแบบตรงซะขีดเส้นบอกว่าภายในสองวันถ้ายังไม่เพิกถอนเนี่ยคุณอาจจะร้องสคบว่าอาจจะผิดหนึ่งห้าเจ็ดก็ได้คุณอัจฉริยะอธิบายแบบนี้ครับว่าทาง The iCon Group เนี่ยได้รับอนุญาตจดทะเบียนการตลาดแบบตรงมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทีนี้ทุกวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านมาห้าปีคุณอัจฉริยะบอกว่าโดยพฤติการแล้วดำเนินการผิดจากที่จดทะเบียนไว้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีการอ้างว่าแผนการตลาดแบบตรงขายสินค้าให้กับสมาชิกเป็นตัวแทนจำหน่ายอันนี้คือที่มันถูกต้องรายได้มาจากการที่สมาชิกเอาสินค้าไปขายแต่พอถึงเวลาจริงคุณอาจบอกว่ามันไม่ใช่การขายสินค้ามันเป็นลักษณะชักชวนให้คนเนี่ยไปหาเครือข่ายมาเป็นสมาชิก under คุณแล้วก็หาต่อไปเรื่อยๆแบบนี้รายได้มาจากการที่บรรดาสมาชิกก็มาเปิดบิลเปิด dealer ระดับต่างๆอันนี้มันเป็นไม่ใช่รายได้มาจากการขายของจริงๆมันจึงไม่ใช่การขายตรงหรือการตลาดแบบตรงแบบนี้มันอาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่มากกว่าหรือเปล่านะฮะซึ่งคุณอัดบอกว่าในความเป็นจริงและสินค้าของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นที่ต้องการของตลาดเพราะราคามันแพงเกินกว่าราคาของลักษณะเดียวกันทั่วๆไปไม่ได้เป็นสินค้าที่คนโอ้โหอยากได้จะไปซื้อกันแบบว่ามากมายขนาดนั้นทีนี้คุณอัดเนี่ยจี้ไปทั่วเจ้าหน้าที่จี้ไปที่ตัวเจ้าหน้าที่ของสคบเองบอกว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยคุณอัดก็มองว่าผิดตรงที่ไม่ตรวจสอบตั้งแต่ตอนจดทะเบียนและมองว่าอาจจะเข้าข่ายหนึ่งห้าเจ็ดนะคือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นให้เวลาสองวันถ้าหากว่ายังไม่ไปเพิกถอนใบอนุญาตที่ให้ไปตั้งแต่ปีหกสองเนี่ยคุณอาจจะไปแจ้งความเอาผิดกับเจ้าหน้าที่สคบซะเองทีนี้มาฟังทางสคบบ้างคุณผู้ชมเราฟังทั้งสองฝั่งนะคุณจิติพัฒน์บุญสมผู้อำนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภคของสคบบอกอย่างนี้ครับว่าเรื่องที่คุณอัดนำมายื่นเนี่ยก็จะนำเข้าสู่การพิจารณาว่าเข้าองค์ประกอบตามมาตราสิบเก้าหรือเปล่าจากนั้นก็จะเสนอให้นายทะเบียนเพิกถอนใบอนุญาตซะซึ่งมาตราสิบเก้าที่บอกเนี่ยครับก็คือกำหนดไว้ว่าห้ามผู้ประกอบธุรกิจขายตรงและการตลาดแบบตรงไปชักชวนสมาชิกโดยจะให้ผลประโยชน์จากจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นนั่นคือคุณจะทำแบบตรงเนี่ยคุณเอาสินค้าไปขายคุณมีรายได้จากการขายสินค้าไม่ผิดแต่รายได้หลักของคุณถ้ามันไม่ใช่มาจากตัวสินค้าแต่มาจากการไปกว้านหาคนมาเป็นสมาชิกอันนี้มันเป็นข้อห้ามตามที่มาตราสิบเก้ากำหนดละซึ่งวันพรุ่งนี้ครับทางสคบนัดให้บอสพอลมาให้ข้อมูลวันถัดไปสิบเจ็ดตุลาคมบอสกันบอสมินบอสแซมนัดเข้ามาให้ข้อมูลและถัดไปวันศุกร์จะเชิญสิบบริษัทที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมาชี้แจงข้อเท็จจริงเมื่อได้ข้อมูลมาประกอบกับหลักฐานทั้งหมดแล้วคาดว่าจะนำเสนอนายทะเบียนเพิกถอนได้นะฮะโดยจะเร่งดำเนินการเพื่อให้ได้ข้อสรุปภายในวันที่สิบแปดตุลาคมก็คือวันศุกร์นี้ครับ